ช่วงเวลาสำคัญมาแล้วนะครับ
ไม่ได้รีบนะพี่
ความหนาวเลยครับ
ไม่ได้รีบนะแต่
เหมือนจะ
คือ
รออยู่
ตอนนี้
กดดันน้อยๆอ่ะ
ต้อง
กดดันนะ
ออกปากขอช่วยจากเจ้าหน้าที่แล้วมาช่วยก่อไฟให้ด่วนเลยนั่งกันไม่ได้เลยครับ พี่ๆก็โหเลยครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ นี่ฮะดูดิโหแต่คนนั่งดูดิสภาพตอนนี้ดิ <laughs> ชีวิต แล้วไฟก็ไม่ติดด้วยนะ มาแล้วต้องให้มืออาชีพอย่างเดียวเลยครับเนี่ยใช้ไม้เกี้ย
ดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้วโอเคเดี๋ยวให้ โอ้โห
เปียกหมด
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่นะพวกเราจะเอาชีวิตไปทิ้งที่นี่เลย <laughs> นี่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่นะเข้าเต็นท์หมดแล้วตอนเนี้ย นอนหมดแล้วเนี่ยไม่อยู่แล้ว นี่ฮะ ใครบอกว่าอะไรนะช่วงนี้ไม่หนาวโอ้โห หนาวชิบหาย <laughs> ดีฝนไม่ตกแค่นั้นแหละ นี่ครับ พี่ครับ ช่วยไปเอาไม้ฟืนมาด้วยครับไปเอามาให้ครับ
เป่าสะเลงเลยดับแล้ว
พัดไปทางอื่น
เป่าสะเลงเลยดับไปแล้ว
ไม้ มันเปียกหมดแล้ววันนี้
มีแต่เสียงไม่มีลมเลย
ปอดมันมีแค่นี้
อ๋อ
ไป
มีแต่เสียง
มาต่อ
ลมไม่มีเลย
มา
ไม่มีลมเลย
ช่วงนี้ต้องออกมาเที่ยวแล้วครับอากาศมันดี เนี่ยมาแล้วครับ คนละอะไรนะคนละแรงคนละไม้คนละมือกันนะครับ
คนละไม้คนละมือ
นี่ครับ
จะผิดไหม
เรียกว่าต้องถือมือถึงมือเจ้าหน้าที่ครับตอนนี้
เจ้าหน้าที่
ถ้าพึ่งเราเนี่ยน่าจะ หนาวเนี่ยเป็น นี่ครับ เจ้าหน้าที่มันลุมกันเลยครับ นอกจากอะไรนะนอกจากดูแลเจ้าหน้าที่นักท่องเที่ยวแล้วต้องมาช่วย <laughs> ต้องมาช่วยเหลือด้วย
เพราะเราคือผู้ประสบภัยด้วยกัน
ผู้ประสบภัยด้วยกัน
ได้ก็ ถ้ามันได้ใจเตียนนะ
นี่ครับเนี่ยต้องก่อไฟเลยครับ ไม่ไหวจริงๆหนาว
เตียนน้ำมันอะไร
หนาวมากเลยครับ
เตียนดีกว่า
ใจเตียน
เตียนอะไร
ใช้เทียนเลยครับตอนนี้
ใช้เตียน
ใช้เทียนช่วยแล้วครับทุกวิถีทางจริงๆครับ
ทุกวิถีทาง
เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เยอะก็ไม่อยู่เลย
Happy birthday to you
อย่าเป่าแรงครับอย่าเป่าแรง
<laughs>
จะดับหาดับแหละ
นี่
เอาดับแล้ว
ดูสภาพคนนั่งดิ
มันตังอย่างเป่าจะดับแล้ว
อย่าไป
ไป
ใส่ไป
รอลุ้นว่าจะติดไม่ติดแต่ถ้าติดแล้วอะไรอย่างเนี้ยแต่ว่าจะอยู่ยาวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
นะ
นี่เห็นไหมเจ้าที่
คือไม้มันชื้น
โอ้โหมาเต็มเลยครับไม่ใช่มาจับผมนะครับมาช่วยกัน <laughs> นี่พี่เขา
ขนาดเจ้าหน้าที่ยังดับเลยครับ
<laughs> แล้วภาษาอะไรพวกผม
เจ้าที่ยังดับเลย
ขนาดของเจ้าหน้าที่ยังดับเลย
เดี๋ยวเรามาฟังพี่เขาคุยกันเรื่อยๆเปื่อยๆ
ถึงว่างานวิชาการ พี่บอกว่าอะไรนะ ปกติพี่มารถกันนะ
นี่ฮะ
<laughs> ว่าแล้วเดี๋ยว
ใช่
งานวิชาการ
แต่ก็เดินผมไม่ถือว่าผมก็เดินเยอะกว่าเพื่อนแล้วแหละ เนาะเดินเขาลูกนี้นะ หรือว่า
คือมันมีลูกเดียวครับพี่
เขาเรียกว่าเขา ดอยเวียงผาเนาะ
เดินผาครับ
ดอยเวียงผาก็คือมีเขาลูกเดียว เป็น
ลูกนี้
เขาที่สูงที่สุดในอำเภอไชยปราการนะครับ
มัน 1,800 1,800นะ
ในละแวกของ ครับ
1,800
พรุ่งนี้เราเดินไปทางไหนคะ
ตรงฝั่งนี้เลย
ฝั่งนู้น
ไป
ฝั่งโน้นเลย
จะไปทางหญ้ากัน
ทางยากอีกแล้ว
ทางยากอีกแล้ว
พรุ่งนี้เราจะไม่เดินตามทางรถเราก็เดินเหมือน
อ่า
แบบที่เรา
อืม
เดินไปถังไปแล้วอะ
ก็เดี๋ยวพี่ก็ต้องทำเส้นทางใช่ไหม
ใช่
ทำเส้นทางต้องท
มันก็จะเป็นทางแบบไม่ลงมาก
เป็นทางเดินเก่า
ใช่
ำอืม
มันเป็นป่าสนก็
ไอ้ที่ไอ้หลังสุดอะทำไมเขามีน้ำแข็งด้วยอะเขาไปเอามาจากไหน
ก็สั่ง
จากข้างล่าง
ข้างล่างไง
โอ้โหเขาเข้ามาข้างในเนี่ยประมาณกี่โลนะประมาณ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะ
2 ชั่วโมง
ไม่เขาลงไป3-4 วันลงไปทีเขาไม่ได้มาทุกวัน
เขาไม่ลงทุกวัน
อืมก็ตุนไว้
ไม่แสดงว่าวันนี้ที่เรามาเราได้น้ำแข็งอะแสดงว่าน้ำแข็งเขาเพิ่งมาวันนี้แน่นอนเลยที่มันยังมีอยู่
อาจจะมาเมื่อวานเงี้ย
แล้วมันก็ยังมีอยู่
ไอ้ถังแบบนั้นน่ะมันอยู่ได้หลายวัน
แล้วก็อากาศด้วย
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว
ต้องเสวนากันก็แปลว่าคนในหมู่บ้านนี้ก็จริงๆค่อนข้างลำบากนะ
ครับ
เพราะว่าด้วยเขาอยู่เข้าไปในเข้าในป่าลึก ก็ถือลึกนะ
แสดงว่า
ออกไปทีนึงก็ต้องใช้เวลากัน
ส่วนใหญ่เป็นอะไรพี่กะเหรี่ยงหรือม้ง
นี่เป็น
มอญ
ลาหู
แต่ไม่ใช่
อ๋อ
มันมีมูเซอร์ดำมูเซอร์แดงมูเซอร์เหลือง
อืม
มูเซอร์ใช่ไหมคะ
เหลืองมูเซอร์
มูเซอร์
ก็มีหลายเผ่านะมารวมกันตรงนี้
แต่หมู่บ้านนี้เราจะเห็นไม่มีหมูเลย
อ๋อ
เขาไม่เลี้ยงหมู
เขาเป็นอิสลามเหรอ
ใช่
เขาเลี้ยงไก่
หรือว่ามันเป็นความเชื่อ
เดี๋ยว
กระดูกหมูที่เรากินน่ะ
เขาซื้อจากข้างล่างขึ้นมา
อ๋อ
ไม่ใช่ตกใจนึกว่าเนื้อเพราะว่าไม่กินเนื้อ
เขาไม่ใช่อิสลามอ่ะคือเขาไม่เลี้ยงเพราะว่ามันเป็นความเชื่อหรือว่าไง
เพราะว่าเวลาเขาเลี้ยงอ่ะหมูข้างบนมันอากาศมันหนาว
กลิ่นมัน อ๋ออยู่ไม่ได้
แล้วหมูมันจะมีไขมันเยอะ
อ่า
เนื้อจะไม่เยอะ
มันไม่คุ้มที่จะเลี้ยงมัน
ไม่พี่ตก
อ๋ออ๋อโอเคโอเคก็คือเหมือนคนนั่นแหละ
ใช่
พอมันหนาวมากก็ต้องทำตัวเอง
มันก็
เออเออ
กินแบบแล้วก็
ใช่เพื่อไขมันเอาไขมันออกมา
ก็กลายเป็นว่าเขาเลยไม่มีหมู
ไม่มีหมู
แสดงว่าเมื่อกี้ที่เรากินไม่ใช่เนื้ออื่นนะ
หมูจากข้างล่าง
หมูข้างล่าง
เพราะไม่เห็นมีหมาเลย
แต่ชิ้นใหญ่นะ
ชิ้นใหญ่อยู่นะไม่มีหมาเลยหมาไปไหนนะ
อยู่เต็มเลย
ปากแหลม
ปากแหลมด้วย
ส่วนใหญ่
อันนี้
ใช้กะโหลก
ที่
หัวหมา
จะเชื่อแล้วจะเชื่อแล้ว
ที่เวียดนามที่เวียดนาม
เป็นน้ำซุปหวานเชียว
เวียดนามเขาบอกว่าเนี่ยถ้าไปที่หน้าร้านแล้วเห็นหุบยาวๆนะอย่าเข้าแพง
หมา
เนื้อหมาแพง
เนื้อหมาแพง
แพงที่ทางเวียดนามก็จะแพง
มันยากไงเขาแบบ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผมเห็นก็ ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วก็ใส่เป็นกรงเลยนะใส่เป็นกรงเลยนะหมาเต็มเลยโอ้ยเราก็แต่ก็
กระต่ายคือแบบ
มันเป็นความเชื่อของเขานะ
เลยอะพี่
เออแล้วเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกมันเป็นท้องถิ่น
มันเป็น
ถูกวิถี
พี่ต้อง
มันไม่มีใครถูกใครผิดหรอก
ยัง
แต่แค่ว่าเรามันผิดจริตของเราถ้าเราตัวเองเป็นวัดมันไม่ได้
เหมือนพวกเขา
ถามนิดนึงว่าทำไมถึงที่จะเปิดที่นี่เป็นแบบทางการ
ตอนคือเส้นทางเนี้ย
ครับ
เราเปิดให้เดินนานมาละ
แต่ว่าไม่ได้แบบ
แต่เราโปรโมทไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่โปรโมทเยอะ เพราะว่าเราก็จำกัดนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เพราะว่ามันยังมีภาพให้เราเห็นอยู่นะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ซึ่งจริงๆด้วยตัวผมเองนะเราเพิ่งรู้นะคือผมเพิ่งรู้นะเพราะว่าอุทยานมันเยอะ
ไม่อันนี้คือรู้นานแล้วเคยติดต่อแต่ว่าเขา
แต่น้องก็รู้นานละเออ
ไม่แต่ว่าที่คุยกับพี่เขาบอกว่าเขาเปิดทุกปีเขาจะปิดเอ้ยเขาจะปิดช่วงกุมภาถึง
ก็เป็นช่วงไฟป่า
ใช่
จะเป็นช่วงไฟป่าช่วงนั้นเออ
กุมภานั่นแหละ แล้วก็จะมาเปิดอีกทีหนึ่งคือพฤศจิ
ปีนี้ก็เลยมาเปิดเป็นทางการ นี่คือเป็นปีแรกที่เปิดเป็นทางการ เรียกว่าโปรโมทเป็นทางการ
หมายถึงว่าปีนี้ก็เปิดแบบ แต่เราโปรโมทแล้วก็ให้จองแบบพัฒนาการจองเนาะก็คือให้จองทางออนไลน์
ออนไลน์ครับ
ปกติถ้าจองมาต้องโทรมาที่อุทยาน
ที่อุทยานแล้วก็มาขอรายละเอียดมาคุยกับหัวหน้าทำเรื่องผ่าน
คุยกับผมนี่แหละ
คุยคุณเที่ยง
คนรับ
อ๋อก็คือแปลว่าทุกชุดที่ขึ้นมาเมื่อก่อนคือคุยกับพี่หมดเลย
ใช่
มันจะเป็นระบบเดิม
ระบบแบบจองแบบเก่าๆพี่โทรมาแล้วมาคุยว่ามากี่คน
มากี่คนแล้วก็มาวันไหน
แล้วก็จัดคนดูแล
ใช่เราก็ยังมีเจ้าที่เข้ามาแล้วก็บอกว่าต่อกลุ่มเนี่ยเรารับแค่10นะ
มันดูแลง่าย
ดูแลง่ายเจ้าที่เราบังคับให้2นะ
ต้องบังคับใช่
อันนี้คือตามแบบฟอร์มเลย
ใช่แล้วมาปีนี้เราก็
ถึงเวลา
ให้น้องเขาเปิดเป็นออนไลน์เกิดมีคนหนึ่งอ่ะอยากจะมาแต่จะมาจ้างรถแล้วก็เจ้าที่จ้างลูกหาบเนี่ยคือไม่คุ้มเราก็ให้มาลงทะเบียนไว้ก่อนอย่างกลุ่มอื่นมาแค่อย่างพี่มาแค่4คนเนี่ยเขาอยากจะจอยด้วยเงี้ย
ต้องมารวมทีมกันใช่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 เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาก็
ตอนเนี้ยทุกที่เป็นแบบนี้แล้วเขาให้จองออนไลน์
ก็ต้องจองออนไลน์ครับเพราะว่าอย่างบางที่อ่ะมันเข้มข้นมากเรียกว่าอะไรอยากความต้องการสูงพอเราไม่จองออนไลน์ใช่ไหมมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเส้นในเส้นนอกกันเพราะบางทีทัวร์เราพูดตรงๆนะก็ปริมาณมันเยอะ
ใช่
ดังนั้นก็ต้องใช้สิทธิ์กัน
ใช่ใช่
เรื่องของเขาเรียกอะไรโทรก่อนได้จองก่อนอะไรอย่างเนี้ยก็ยังเป็นวิถีนี้อยู่
จองลานกางเต็นท์ตรงนั้นก่อนนะเงี้ยตรงนี้ก่อนเงี้ย
ใช่
คือทางเราแบบ
เขาจะมีทัวร์ที่จะขึ้นมาจองแล้วก็จะมาแบบบอกกับลูกหาบไว้ว่าตรงนี้ของทัวร์ตรงนี้นะให้ขึ้นมาโน่นนี่นั่นพี่อยากเป็นแบบนั้นไหม
ใช่คือผมมองอย่างปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วเป็นไง
ปีก่อนแล้วก็ปีที่แล้วผมวิเคราะห์ดูว่าทัวร์เริ่มเข้ามาละ
ใช่ใช่
ทัวร์เนี่ยจะโทรมาจองดักไว้ก่อนเหมือนปีที่แล้วบริษัทเดียว จองไว้ 4-5 ทริปจองช่วงล็อกวันไปเลย
จองยาว
พอถึงใกล้ถึงวันมา พี่ขอยกเลิกก่อนเพราะว่าไม่เต็มตู้
อันนี้หาคนไม่ได้เพราะ
หาคนไม่ได้ใช่ แล้วตอนแรกบอกว่าเต็มหมดแล้วนะพี่ แล้วก็พอใกล้ผมขอยกเลิกนะ
นี่เนี่ย
คือมันเป็นการตัดสิทธิ์คนอื่นนี่
ถูกพี่ถูก
ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่
แล้วของเรา
จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนพี่
ครับ
ใครจองก็จอง
ไม่แต่ต้องให้
มัดจำ
มัดจำ
มัดจำพี่มัดจำไปเลยเพราะว่า
ไม่ อยู่แล้วในระบบมัดจำอยู่แล้ว
หมายถึงว่าออนไลน์ตอนนี้มัดจำใช่ไหม
มันต้องจ่ายตังค์อยู่แล้ว
ยังเลยครับเพราะว่า
พี่ต้องมัดจำครับ
เพราะเรามันอยู่ในระหว่างเตรียมประกาศ
ครั้งที่แล้วก็จ่ายเงินภูสอยดาวอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึง
ที่นี่
ที่นี่ผมไม่รับมัดจำเพราะว่าเราอยู่ในระหว่างเตรียมการประกาศ
พี่ต้องมองแบบนี้พี่
พอเรารับไปแล้ว หัวหน้าแกก็บอกว่ามันสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่าเรายังเตรียมประกาศเนี่ยผมว่า
มันพี่ถ้าหากว่า ถ้าในตามกติกาของพวกผมนะ
ครับ
ผมมองว่า บางทีอ่ะ
การจองเป็นการรักษาสิทธิ์พี่
ถูกต้อง
จ่ายตังค์
ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรป่ะพี่ต้องเซตคนเซตทีมเซตลูกน้องหรือเซต เรื่อง blah blah อะไรเยอะแยะพอเซตพวกนี้แหละมันเกิดค่าดำเนินการแล้ว
ใช่
ดังนั้นส่วนหนึ่งมันต้องมีการมัดจำ ผมเลยมองว่า มันต้องมีอ่ะ
มันต้องมี
มันแบบนี้ครับคือเจ้าที่
ไม่ค่อยเจอแบบนี้ที่ให้ความรู้ไม่ค่อยมี น้อย มีที่นี่กับ ตาดหมอกส่วนที่อื่นอ่ะ เขาจะเป็นแนวส่วนเด็กเนี่ยรุ่นประมาณอย่างเงี้ยรุ่นประมาณอย่างนี้แล้วส่วนใหญ่อันนี้20 กว่าๆได้ไหม
ใช่ประมาณ
เด็กประมาณ
30
20 30 20 ปลาย30ต้นประมาณเนี้ย
ใช่
จะเจอแต่เด็กๆส่วนใหญ่พวกนี้ แต่พอพวกเนี้ย คือบางที่อ่ะ เขานำก็คือเขานำจริงก็คือพี่เดินตามไปครับพี่ถึงปุ๊บพี่ตรงนี้ถึงเขาก็จะแยกตัวแหละเขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะเฮ้ยท่องเที่ยวถึงแล้วเขาก็จะไม่ได้แบบ
นั่นแหละตุนว่าเขาก็มีความรู้แหละแต่เพียงแต่เขาไม่ได้มานั่งคุยกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเขาเลยไม่ได้อธิบายอะไร แต่เขาก็จะแยกไปเลยอะไรอย่างงี้
ก็เลยไม่มีอะไรให้นินทาใช่ไหม
ใช่เนี่ยเดี๋ยวพอพวกพี่ไปนอนปุ๊บเนี่ยเปิดฉากนินทาแล้วเนี่ย
ไม่เราก็เอาที่นี่ไปคุยที่อื่นไง
ผมก็อยาก
เอาอ๋ออุทยานนี้เหรอ
ยังไม่หลับ
ไม่เราก็ไปคุยที่อื่นไงอ๋ออุทยานที่นี่เหรออ๋อเขาก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนั้นแหละเนี่ยเหมือนเอาที่อื่นมาพูดเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันแหละ
ก็อยู่ที่ว่าจะเจอใครครับ
ใช่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะเจอใครด้วย
มันก็ประสบการณ์หมดอ่ะ
เพราะว่า ผมเคยเขียนไปใน Facebook ตัวเองบอกว่า จุดหมายปลายทางอ่ะไม่สำคัญ มันสำคัญที่ระหว่างการเดินทางแล้วก็การพบปะแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
ใช่
มันสำคัญกว่า แค่ยอดดอยก็คือยอดดอยส่วนหนึ่
ยังไงก็เดินถึง
ใช่
ยังไงก็เดินถึง
เอาจริงๆอ่ะทุกป่าแล้วมันก็คล้ายๆกันแบบหมดวิวนู่นนี่นั่นที่เราเห็น
อยู่ที่ว่าเขาจะ
ภูหรือว่า
ประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ระหว่างเราคุยเราอะไรมากกว่า
ใช่ ผมเวลาผมมากับนักท่องเที่ยวผมก็ประมาณนี้แหละ กันเองแล้วก็คุยกัน แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะประทับใจมาซ้ำซ้ำซ้ำอย่างทริปเนี่ยเนาะของพี่สายไหมเนาะ
ค่ะ
จองมาสี่ปีนี้เป็นปีที่สี่ ปีที่แล้วเดินมาครึ่งทางแกเป็นลม เป็นลมผมก็พาแกพักที่ใกล้ๆกับจุดที่แกเนินป่าหอบนั่นแหละ
อืม
แกเป็นลมตรงนั้น ผมก็พาแกพักนั้น แล้วก็โทรให้รถกลับมารับอีกวันหนึ่งผมก็พาแกเดินย้อนกลับ ไม่พาขึ้น
เดินป่าหอบ นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่หอบนะ
ใช่
นี่
ไม่หอบ
อุ้ย
หอบอยู่จะเป็นลม
เอาเรื่องจริงมาพูดอีกนะเอาเรื่องจริงมาพูดเหรอ
เอาเรื่องจริง
มาพูดเล่นนะ
เดี๋ยว
แถมหลงอีกต่างหาก
ลงเขา
เดี๋ยวก่อนพี่เที่ยงเล่าเมื่อกี้ล่าสุด ที่กลับขากลับเนี้ย ไปทางไหนอ๋อทางนี้แหละพี่เขามาทางนี้แหละ
เดี๋ยว
ทางนี้แหละ
รอคนนำทาง
รอคนนำทางก่อนไหม
เดี๋ยวก่อน ในใจคิดก็คุณนั่นแหละนำทาง
ก็เลยบอกพี่ทางนี้แหละ
ทางนี้แหละทางนี้แหละถูกแล้ว
ขากลับเมื่อกี้นะ
แล้วเดินมานิดนึงเดี๋ยวรอคนนำทางก่อนไหม
นี่ว่าเป็นคนที่หลงทางมากเลยนะ นี่หลงมากกว่าอีกอะ
เพราะว่า
ไม่ต้องเขินเพชรคือจำไม่ได้จริงๆหรือว่าเป็นมุก
แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วประเด็นคือมีการแบบจะไปคนแรกด้วยนะ มันไม่มีอะไรแล้วพี่ เอาออกมาคนแรกเลย
ไม่มั่นใจด้วยนะเดี๋ยวรอ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจด้วย
เพราะว่าเอสกำลังเพิ่งมาทำงาน แต่แกก็มีประสบการณ์ในดอยอื่นเขาก็ให้มาปรับใช้เนาะแล้วก็
แต่ว่าเส้นทางก็ต้องค่อยๆค่อย
ไม่เราเส้นทางยังไม่แม่น
ใช่ค่อยๆศึกษาไป
ไม่หรอกเพราะเพิ่งมาครั้งแรกด้วยไง
ผมขึ้นมา
แต่เมื่อกี้อ่ะมันไปแล้วไง
มันไปแล้วใช่ไหม
มันขึ้นมามันต้องรู้แล้วไง <laughs> มันกลับมันต้องรู้ไง
ผมขึ้นมาก็7 รอบอ่ะกว่าจะจำอะเส้นเนี่ย รอบแรกรอบแรกก็พอได้
7 รอบ
เพราะรอบสองมาเอ้าหลงอีกละ
เออ แต่ว่า
รอบสาม
มันทางเบี่ยงเยอะเนาะ
ใช่
ทางไปนู่นไปนี่เยอะ
เป็นทางชาวบ้านไง
ใช่
ทางชาวบ้านเดินได้
ทั้งทางชาวบ้านทั้งทาง
แล้วมันจะ
วัวเดิน
เหมือนกันหมดอ่ะ
ควายเดิน
เป็นสนต้นสนก็สนสนคล้ายๆกันหมดสันเขาก็เหมือนกันหมดเนี่ย
เนี่ยหนูถึงบอกว่า มันต้องมีคนหลงพี่ต้องแบบติดสัญลักษณ์ไว้อย่างเงี้ย ติดสัญลักษณ์ไว้สักแบบเป็นผูกโบไว้แดงๆเป็นแบบผ้าอะไรไว้ก็ได้ที่แบบว่านำไว้อะ
ลูกศรเลย
ลูกศรลูกศร
เป็นลูกศร
ลูกศร
ลูกศรเลยตามแยกอะพี่แค่นั้นแหละตามแยกเฉย
แค่มาผมบอกว่าพี่อย่าไปเลยอย่าไปอย่าไปก่อนผมเลยเดี๋ยวพี่หลงผมตามเหนื่อยเดี๋ยวผมเหนื่อย
ใช่
เขาไม่กล้าไปละ
แต่ว่าถ้ารับแค่10 คนอะยังไงเราก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
หัวท้ายอยู่แล้ว
ไปด้วยกันอยู่แล้ว
มันก็จะมีคนที่แบบเดินเก่งๆอ่ะ
ใช่
อยากจะไปก่อน
อยากไปก่อนก็
ไปนอนชิวๆกัน
อย่าง10 คนนี้ใช้คนนำทางกี่คนนะ
10 คนผม
สอง
ไม่ว่าเราตีเป็นหนึ่งกลุ่มเนาะ
หนึ่ง
กลุ่มไม่เกิน10อ่ะเราก็ให้เจ้าที่สอง
อ๋อ
บังคับเลย
เจ้าที่สอง
เดินหน้าปิดท้ายเงี้ย
อันเนี้ยปกติพี่ที่อื่นก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
ที่อื่นก็10 ต่อ 2
10 ต่อ 2
เพราะเขาจะจับกลุ่ม10 คน 10 คน 10 คน
ถ้ามาน้อยกว่า10แล้วก็สองสองสองเนี่ยเพราะว่าเจ้าที่เราทำงานเป็นคู่ buddy เนาะ
ค่ะ
เวลาเดินป่าเราก็มีคู่ buddy กันเพื่อคอยช่วยเหลือกันด้วย
สองสอง
อย่างที่เราให้ฟังว่าเมื่อก่อนที่ผมแบกไปอ่ะผมก็ไปกับ buddy คู่ buddy ผม พอน้องคนนั้นเท้าแพงภาระหนักก็ไปตกอยู่ที่ buddy ผม เพราะว่ากระเป๋าผมก็ไปให้เขาเนี่ยเพราะว่าเราแบกกระเป๋าคนละสองใบ แล้วก็มีน้องที่เท้าแพงอ่ะแบกกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วเราเดินเป็นกลุ่มสามคนเนาะน้องเท้าแพง ผมก็เลยกระเป๋าน้องมาให้ผม แล้วก็กระเป๋าผมสองใบมันหนักหน่อยก็ให้ buddy ไปสี่
ถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ต้องอย่างทริปเนี้ยอย่างเวลาไปเห็นนะผู้จัดอะชอบบอกว่ามือใหม่ก็เดินได้
ใช่ใช่ใช่
ทีเนี้ยพี่ต้องให้ข้อมูลเขาด้วยว่า รองเท้าอ่ะควรที่จะดีหน่อย ไม่ใช่มือใหม่มือใหม่
ใช่
มันต้องมีความไอ้นิดนึงอ่ะ
มันต้องช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้นไหมอะ
ใช่ แล้วรองเท้าเราต้องดีด้วย เพราะมันมีทางชันบางทีอาจฝนตกอาจจะลื่นก็ได้นึกออกไหมถ้าเราใส่แบบธรรมดานู่นนี่นั่นโหไม่ไหว
เรากับพี่เขาใส่เหมือนกันไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยคือเขา
ใช่
อยู่ที่ความเคยชิน
ใช่ความเคยชินของเขา
ถึงบอกว่ามือใหม่อ่ะ มันไม่ได้
ก็มีบางกลุ่มแบบมาเห็นพวกผมเดิน หาซื้อใหญ่เลย สักพักไลน์มาบอกแล้ว
เออส
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่เป็น
ตาร์ดอย
เพราะว่าเราเคยชินนะพวกผมใส่ตลอด
ไม่หรอกมันอยู่ที่step การเดินของเราด้วย
พี่ดูลายเป็นพี่เดินคุ้นเป็น
เนี่ยใช่
บางคนน่ะมองว่าเนี่ย เอ้ยแต่ไอ้สตาร์ดอยนะว่าดีดีสุดละคือผมก็ไม่ได้อยากจะมาแย้งเรื่องพวกนี้นะ
สตาร์ทดอย ใช่
สุดท้ายแล้วอะเราจะเทียบกับเขาไม่ได้ เพราะเจ้าที่อะ
อยู่การถนัดมาก
เดินทั้งชีวิต
ใช่
เดินทั้งปีของเขาอะ
ใช่
แต่พวกเราอะทำงานออฟฟิศ
ใช่
ข้อก็ไม่แข็งแรง
ใช่ใช่
อะไรดูลายก็ไม่ค่อยเก่ง
ใช่
แล้วเดือนหนึ่งเดินกี่ครั้งอ่ะเต็มที่ผมให้3 ครั้งอ่ะ
ใช่
อันนี้คือ3 ครั้งเดินเก่งนะ
ใช่
แล้วอยู่ดีแบบมองว่ารองเท้าหุ้มข้ออะ เอ้ยรองเท้าทั่วไปอ่ะที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะมันเสี่ยง
ใช่
เออก็เลยอยากจะบอกว่าบางทีอ่ะ อย่าให้มองบางอย่างของเจ้าหน้าที่อ่ะให้เป็นเรื่องของ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความรู้หรือว่าอะไรหรือว่าประสบการณ์
ใช่
แต่อย่าคิดว่าเราจะเหมือนเจ้าหน้าที่
ใช่
บางคนคิดว่าเอ้ยเราเอ้ยเจ้าพี่ก็ใส่แบบนั้นอ่ะทำไมเขาเดินได้อยู่เลยอ่ะ
อ่า
อ่ะผมจะถามกลับทำไมลูกหาบถึงใส่รองเท้าแตะเดินได้
ใช่ใช่
เพราะเขา ร่างกายเขากำยำแข็งแรง
ใช่
เขาแบกของหนักลำตัวเขาแข็งแรงอะไรพวกเนี้ยมันแข็งแรง
เพราะชีวิตประจำวันเขาอ่ะคือเขาก็เดินขึ้นเดินลงอยู่แล้ว
ดูลาย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เขารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้เป็นยังไงลักษณะดินลักษณะอะไรพวกอย่างนี้อยู่แล้วประจำ
คือหลายๆหลายๆอย่างอ่ะ
ความเคยชินของเขาไง
อยากให้แบบศึกษาเยอะขึ้นอีกนิดนึง
ใช่
อย่าเห็นคนอื่นเขาทำแล้วเอ๊ะเราน่าจะทำได้
ใช่ใช่
บางทีมันอาจจะไม่ใช่
มาแล้วกลับอย่างปลอดภัย
ใช่ใช่
ไม่สร้างภาระ
แล้วลองคิดดูนะถ้ามาเที่ยวอ่ะเราก็เกิดขาพลิกเนี่ยโอ้มันหนังชีวิตเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ถ้าพลิกตั้งแต่ตรงนี้นะตอนลงนี่ลำบาก
มันไม่ใช่เฉพาะคนมาเที่ยวนะ เจ้าหน้าที่ก็ลำบาก
ใช่อันนี้จะเป็นภาระของคนอื่น
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่อ่ะพอเขามีปัญหาเนี่ยก็ต้องไปช่วย ดังนั้นอีก9 คน
ใช่
ยังไงต่ออ่ะ
9 คน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะทริปหนึ่ง10 คนอ่ะเจ้าที่2 คนแล้ว
ใช่
หายไป1 คนเนี่ย การดูแลก็ยากแล้ว
ใช่
อย่างบางเส้นมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเส้นที่เดินง่ายๆอ่ะ
ใช่
มันก็เลยต้องบอกว่าการเที่ยวอ่ะมันเป็นเรื่องของความพร้อม ไม่ใช่เรื่องของความอยากนะ
ใช่
ต้องที่เอาความพร้อมเนี่ย มันต้องมาก่อนความอยาก หรือว่าจะความอยากมาก่อนก็ได้ แต่ต้องไปเตรียมความพร้อม มันต้องได้มองสองมิติอะไรพวกเนี้ย ก็เลยอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงอ่ะ บางคนบอกว่าเอ้ยรูปมันสวย รูปมันสวยมันใช่ไม่ได้เถียง แต่กว่าที่คนที่เขาได้รูปเข้ามาเนี่ย บางคนเนี่ย ต้องเอาอะไรแลกมาเยอะแยะเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บถ่ายแปะ โพสต์ลงอู้สวย ตามไปดูกันไป ไม่ได้ต้องศึกษาต้องศึกษา
บางคนถึงขนาดต้องสมัครเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ
เอออยากจะเที่ยวฟรี
มีด้วยเหรอมีเหรอแบบนั้นนะ
เริ่มละ
เนี่ยครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ท่านหนึ่งครับ คอนเซปต์เขาคืออยากจะเที่ยวฟรี ก็เลยใช้หลักการ
อันนี้ไอดอลเลยนะ
ใช้หลักการง่าย
อยากเที่ยวฟรีแล้วได้เงิน
อยากเที่ยวฟิลเลยอ่ะเออ
ใช้หลักการง่ายๆครับ สมัครเป็นเจ้าหน้าที่ซะเลย
อยากได้
แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรนะ ย้ายไปเรื่อยๆด้วย
ย้าย
ย้ายไปเรื่อยๆ PS
พอตรงนี้หมดแล้วอะไรอย่าง
นี่คือคอน
นั่งยิ้มอยู่ข้างหน้าผมนี่ครับ
<laughs>
ก็จริงๆ
นี่คือคอนเซปต์เลยนะ
ทุกครั้งที่เรา
ไอดอลไอดอล
เลยเป็นไอดอลเลยอ่ะเออ
จริงๆ